ยกที่3 Round 3
เอาละครับยกที่3ปล่อยตัวของมวยคู่ที่4คู่เอกรอบแรกวันนี้ครับผม ฝ่ายแดงครับผมเจ้าอนุรักษ์ทีเด็ด99นักชกจากนราธิวาส141 ปอนด์ มาต่ำไปพิกัด 0.7 นะครับผมส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเจ้ากุหลาบขาวโซโจเปียกุไทย มา 141.7 ก็เกิน 0.7 คู่นี้เคยชกกันมา2ครั้งครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะคนละ1ครั้งนะครับผม เอาละครับคู่เอกวันนี้สนามมวยราชดำเนินครับศึกมวยไทยพลังใหม่ ยกที่3ครับผม ในราคาที่ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ5-4แดงบุรีรัมย์น้ำเงินนะ แดงนราธิวาสน้ำเงินบุรีรัมย์นะครับผมเอาละครับดวลเข่ากันแล้วตอนนี้โอ้ยกุหลาบขาว แทงซ้าย แทงขวาแทงขวาโอ้ยแทงขวา เอาละครับผม โอ้ยเอาละฝ่ายแดงก็โต้มา คู่นี้เคยชกกันมานี่ฝ่ายแดง เป็นรองตลอดนะครับผมแล้วก็พลิกเกมไป โอ้โหวันนี้ทำท่าจะเหมือนเดิมแล้วต้นๆจะเป็นโลโหยหัวหายก็ฝ่ายแดง เอาละครับอนุรักษ์จากปลายด้ามขวานทำท่าจะแกว่งเหมือนกันฝ่ายแดงตอนนี้เอาก็บวกกันแล้ว โอ้ยตีขวา เอาละครับยกที่3ไหวไม่ไหวก็ฝ่ายแดง เจอกันหนักครับวันนี้ โอ้ยวันนี้จะรอดอีกโอ้ยเอาละครับโชว์ศอกกับพิรันม้วนแผ่นดินได้ต่างชาติเป็นกรี๊ดเลยนะครับผม เอาละวันนี้ฝรั่งเต็มไปหมดเลยครับรอบเวทีแน่นไปหมดนะครับผม โอ้ ตีซ้ายเอาแล้วฝ่ายน้ำเงินเร่งมากก็ระวังเหมือนกันนะครับโอ้ยเอาแล้วโอ้ย เอาแล้วฝ่ายแดงเริ่มมาตอนนี้เจ้าอนุรักษ์ เอาครับมึงตีกูทีได้ข่าวอะไรก็ไม่3 เหลือ 33 วินาที เอาละครับกุหลาบขาว ฟันศอกซ้ายมา เอาละครับเหลือ13 วินาทีตอนนี้ยกที่3เอาเริ่มแรงอนุรักษ์ฟันศอกขวา กุหลาบขาวแทง กุหลาบแทงกุหลาบขาวฟัน กุหลาบขาวแทงขวาอ๋อแล้วครับ ยกที่3โอ้โหสนุกครับยกนี้
หมดยกที่3
ฝรั่งนี่ปรบมือกันเกลียวเลยนะครับผม โอ้ครับ
ยกที่4 Round 4
เอาละครับยกที่4ปล่อยตัวเกมตื้นมาเลยครับตัวเสมอแดงครับผม เอาละครับ ยกที่4ของมวยคู่ที่4วันนี้ครับผม เอาละครับ ฝ่ายแดงนี่ก็เจ้าอนุรักษ์ที่เด็ด99น้ำมันกุหลาบขาวสจเปียกอุทัย เอาละครับล็อกตี โอ้ย เอาละครับยกที่4ครับ ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับราชดำเนินคู่เอกวันตีเอาแล้วครั้งที่3ครับว่าจะไปทางไหนครับโอ้ยโอ้ยเรียบร้อยแล้วครับฝ่ายน้ำเงิน กี่พึ่งลนไฟแล้วตอนนี้โอ้ยเรียบร้อยครับเป็นภาพบุญลับแล้วครับเหมือนไฟก่อนเลยครับ โอ้ย 15-1 ไฟก่อนนะครับผมพลิกแพ้ โอ้ไฟเรียบไป เอาละครับฝ่ายน้ำเงินทำมาบ้าง เอาละครับยกที่4ตอนนี้ อนุรักษ์ธรรมชาติต่อยลำตัวโอ้ยแทงซ้ายโอ้ยเอาละครับ แทงซ้าย เอาศอกโอ้ยตีซ้ายโอ้ย หนักแรงทุกลูกครับ141 ปอนด์ของคู่นี้ครับยกที่4ครับอนุรักษ์ฝ่ายแดงจากนราธิวาสน้ำมันกุหลาบขาว จากบุรีรัมย์ เอาละครับสนุกเหลือเกินตอนนี้ ต่อยเข้าไปโอ้ยแตกซ้ายเข้าไป เอาครับเหลือ55 วินาที อนุรักษ์เดินอนุรักษ์ขาวทิพย์ เอาละครับฮุกเป็นพัดๆไปฝ่ายแดงเอาละครับสนุกแล้วตอนนี้ตีเอ้ยพร้อมแล้วแทงซ้าย เอาละครับฝ่ายน้ำเงินขวางแทงซ้ายเข้าไปโอ้ยฟันศอกต่อยเข้าไปต่อยเข้าไป อนุรักษ์ว่าไงต่อยโอ้ยเอาครับอนุรักษ์ต่อยกุหลาบขาว แทงโอ้ยเอาโหดูเดือดแล้วเกินคู่นี้ เอาครับเหลืออีก10 วินาทีโอ้เตะซ้ายเตะซ้ายโอ้ย เอาครับดังนี้สวยครับฝ่ายน้ำเงินเหลือ5 วินาที เอาครับหมดยกที่4โอ้โหสนุกเหลือเกินครับผมฝรั่งปอบปืนเพียบแล้วอีกคู่ครับคู่นี้ครับแต่เบื่อเหลือเกินครับผม เอาละครับปล่อยตัวที่5ตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ2-1โอ้โหเอาละครับโอ้ยมาเอาอีกแล้วตีเอาไปกันแล้วฝ่ายตี เอาละครับตีขยันเหลือเกินฝ่ายแดงเจ้าอนุรักษ์เอากุหลาบขาวตั้งรับจับทางเดินตั้งกุหลาบขาว เอาละครับอนุรักษ์เดินต่อ โอ้ยโอ้ยเอาละครับสนุกอีกแล้วตอนนี้ ต่อยเข้าไป เอากุหลาบขาวตั้งรับจับทาง เตะโดนยันเลย เอาครับมองแต่พี่เลี้ยงก็ฝ่ายแดง โอ้ย เอาครับยกที่5เหลืออีก1 นาทีกว่าๆครับ เดินต่อก็จะอนุรักษ์ โอ้ยโดนบัตร ต่อยซ้ายเอาแล้วครับ ตีขวาเอาเตะ เอา หักเขารอรับแล้วเสียวแล้วเบียด เกียร์ขาแล้วตอนนี้ลุยต่อไฟแดงจะผ่านไม่ผ่านดูกันครับผม กุหลาบขาวที่เบรกไว้อนุรักษ์ทีมต่อยลำตัวของตีโอ้ย ตีเอาแล้วครับ มั่วหมดอีกแล้วตอนนี้ เอาอนุรักษ์เดิน กุหลาบขาวแล้วจับทางเกียร์ขาหน้าไว้เตะขาโอ้ย โอ้ยโดนมาอีกตีโอ้ เอาแล้วครับ แฟนมวยไม่เข้าแล้วฝ่ายแดง เอาแล้วครับพอแล้ว เอาแล้วครับ โอ้ยฝ่ายแดงก็ไม่ได้เปรียบ3-2เลยครับผม โอ้ย แกมีหลายก๊กจริงๆครับฝ่ายแดงเจ้าอนุรักษ์นะครับผม ตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบ3ช่วงตัว โอ้โห เอาครับตอนนี้ยกที่5กันเลยที่มาดูครับบนล็อกไว้ รยากาศครับโอ้ย นี่ฝรั่งต่างชาตินะครับ มีทีมมาทีเด็ด99กระโบครับตอนนี้ ตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบ3ช่วงตัวนะครับเจ้า อนุรักษ์ทีเด็ด99เอาละครับโอ้ยก5แกเบียดแซงเลยครับจะผ่านไม่ผ่านอยู่ที่กรรมการนะครับผม ตอนนี้นักมวยต่างคนต่างเต้นกันเลย5วินาทีดูบรรยากาศนะครับโอ้โหนี่ครับวันนี้ ต่างชาติครับผม เยอะเหลือเกินครับผม
หมดยกสุดท้าย
เอาครับระฆังหมดยกสุดท้ายดังขึ้นแล้ว ตอนนี้ราคาอยู่ที่ฝ่ายแดงได้เปรียบนะครับผมเจ้าอนุรักษ์จากนราธิวาส เอาละครับฝ่ายแดงได้เปรียบ3-1ครับตอนนี้ ดูว่าจะผ่านหรือไม่นะครับผมลุ้นกัน โอ้ฝรั่งก็เยอะเหลือเกินครับเดินไปเดินมา เอาครับไปที่2มาไปที่3ลุ้นกันไปไหนจะไปนาราหรือจะไป นราธิวาสครับผม อนุรักษ์ธรรมชาติครับนักชกจากปากใต้ไปด้ามขวาน ขอพายกเอาชนะคะแนนเจ้ากุหลาบขาวไปได้ครับผม สวัสดีครับโอ้โหสุดยอดครับ